นั่นนั่นนั่นมีเรื่องไปยัง โอ้โอ้ไปไป
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเลาะเบิงงัวงามท่านอบตครับ พอดีมาพ่อเพิ่นเลี้ยงอยู่ ในบ้านครับมื้อนี้ปกติเพิ่นก็เอาไป เลี้ยงอยู่โคกอยู่ป่าอยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่นมื้อนี้ โอกาสดีครับเลยมาพ่อเพิ่นพอดี ก็เลยสิพาพี่พาน้องมาบอกมาคุยกับเพิ่นจักหน่อย อ่าสวัสดีครับ คุณพ่อ
สวัสดีครับ
อ่ารายงานตัวนะครับพ่อหยังฮะ
ว่าไอ้สมพรครับ
พ่อสมพร
เออสมพรราชาหงส์ครับผม
พ่อตอนนี้เป็น อบต
อบตอยู่ครับ
เป็นสมาชิกอบตเนาะอยู่บ้าน
สมาชิกอยู่
อยู่บ้านหยังฮะ
บ้านคำบ่อนครับ
บ้านคำบอน
ครับผม
ตำบลโคกศิลาอำเภอเจริญศิลป์
ครับครับ
จังหวัดสกลนครเนาะ
ครับ
ตอนนี้งัวเฮามีอยู่หลายบันไดจักตัวพอ
เดี๋ยวนี้มีอยู่สิบแปดตัวครับ
สิบแปดตัว
ครับ ขายไปแล้ว ตะกี้มันยี่สิบสาม
โอ้ยี่สิบสามขายไปแล้ว ห้า
ห้าครับขายไปห้า
อ่า ขายไปแล้วห้าได้เงินหลายบันไดขายงัวบางหัน
โอ้ยว่าสิบ่เตะสองแสนอยู่บ่ครับ
โอ้แต่สะอ่อนเนาะ
ครับผม
เฮาเลี้ยงงัวมันนี่ดนปานใดแล้วหลายปีบ่
ที่แรกก็บ่เลี้ยงหลายครับเลี้ยงประมาณ สี่ห้าตัวนี่แหละครับ
บ่เลี้ยงมามาจักปีแล้ววะ
เลี้ยงมาเลยห้วย
ประมาณก็ได้
ประมาณ สามสี่ปีแล้วเด้ครับสี่ปีห้าปีแล้ว
ห่วยแสดงว่าบ่ทันดนปานใดตัวนี้
ครับตะกี้ลูกสาวไปนอกก็ ก็บ่ทันได้เลี้ยงก็บ่ทันได้ซื้อมาพอดีลูกสาวมาแตะนอกก็ เลยมาซื้อ เลี้ยงใหม่แต่ก่อนก็เลี้ยงอยู่มัน
อ่า
งัวบ่แพงตัวละห้าพันสมัยตะกี้
เออก็เลี้ยงอยู่หันบ่จริงจังปานนี้วันเถาะ
ครับบ่จริงจังปานนี้
เออเลี้ยงแหน่เฮ็ดนาไปแหน่ล่ะบัดนี้
ครับ ก็มีหน้าทงหนึ่งก็
อืม
ล้อมไว้เทศ พอได้เศร้ามีแห้ง
งัวหลายบัดนี้เฮาเอาไปเลี้ยงไสแหน่ล่ะจัง
ก็เลี้ยงหน้าเจ้าของนี่แหละครับ
อ่า
หน้าเจ้าของก็เอาไว้ นี่หน้าเจ้าของก็มีทงหนึ่งสี่สิบกว่าไร่ก็เลยล้อมไว้เบิดนะครับ บ่เฮ็ดหน้า
สี่ สี่สิบกว่าไร่บ่เฮ็ดนาเลย
ครับผม
โอ้
ก็เลยล้อมไว้จะเลี้ยงงัว
เป็นตา อ่าเลี้ยงงัวอย่างเดียว
โดยเฉพาะ ครับ
แสดงว่า งัวเฮานี่บ่อึดหญ้าอึดยูกินตัวนี้
บ่อึดครับปีนี้
อ่า
สบายงัวบ่อึดหญ้า ปีนี้
สมพ่อเพิ่นนั่นเลี้ยงงัวหลาย
ครับเลี้ยงหลายได้
มาย่าง
ครับ
มาพี่จักหน่อย
ห้าตัวหกตัว
ปกติ งัวเฮาอยู่นี่นี่ผสมโตหรือผสมมันหลอด
ซุ่ม ที่ผมผสมมาแล้วซุ่มมาน่ะห้าตัวหกตัวนั้นผสมตัว
ผสมตัว
ครับผสมงัวคอก หกเออโอ้มันอยู่หกตัว
มันอยู่หกตัว
ครับผม
เป็นผสมตัวทั้งหมด
ตัววัด
อ่า
นี่แหละนี่แหละมีงัวแม่สาวนี่
เป็นหยังเขาคือบ่ผสมหลอดคือหมู่เพิ่นผู้ลางคนเขาเจ้าคือมักผสมหลอดผสม
ผมขี้ข้านไอ้
ผสมพอพันธุ์ดังๆสินะผู้ลางคน
เอ่อคันพอพันธุ์ดังๆก็คักอยู่แล้วคือเขาเจ้าสมหลอดมากก็คักอยู่
อืม จังว่าเฮาเป็นหยังคือเน้นผสมตัว
ผมว่าเนี่ยผสมตัวอาศัยว่าผมบ่ได้โทรตามหมอตามหยังนะผมก็เลย้
โอ
ผสมตัวหาพ่อที่ดีๆมาไว้จักตัวหนึ่ง เวลามันขึ้นมันก็ผสมในคอกเลย
อ่า หมายความว่า
บาดนี้มันสิสมแม่มันผมเลยขายออกบาดนี้
หมายความว่าตะกี้นั่นเฮามีพอพันธุ์อยู่ในในฝูงเฮาแม่นบ่เว้าอยู่นี่
ครับผมครับครับครับ
โอ้มีพอพันธุ์อยู่ในฝูงเฮาแล้วก็
ในฝูง
ให้เขา
สมกันเอง
ทับ ทับอยู่ในฝูงเฮาเองเขาดูแลกันเองเออ
ครับ ครับครับ
เออแบบนั้นก็สำบายแล้วเนาะเฮาก็บ่ต้องบ่ต้องเบิ่งเอ่อว่ามันขึ้นบ่ขึ้นนะ
สำบาย ครับ แม่น
แม่น
งัวงัวผูคุ้มคุ้มเองแนวนะ
เออเออเขาสิมีสัญชาตญาณเบิ่งกันเองขึ้นตัวใดเขาก็ทื่นยามนั้นล่ะว่าติ
ครับผม ทื่นนะครับนะ
ซื้อมาที่แรกจักตัวก่อน
ซื้อมาที่แรก หาดสี่ตัว
สี่ตัว
เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นที่แรกสี่ตัวเป็นเงินเท่าใดคิดว่า
ครับ มันซื้อมาสองคน
จื่อได้บ่
เป็นเงิน ตัวตัวนี้แม่กับลูกซื้อมาก็ห้าหมื่นเนาะ
อ่า
ตัวนั่นก็ มานี่ไปซื้อแม่ว่าแม่น่ะมาก็ ตัวละ หกเอาอ่อน เจ็ด เจ็ดสิบสี่บ่เนาะ
เจ็ดหมื่นกว่า
ครับเจ็ดหมื่นกว่า
กับห้าหมื่นกว่า
ครับมันเป็นแม่สาว
ก็ตกอยู่ประมาณแสนสองแสนสามเนาะ
ครับลงทุน
คือเริ่มต้นที่แรกเออ
ลงทุนประมาณนี้แหละ
เริ่มต้นที่แรกเลยคือประมาณ
เริ่มต้นที่แล้ว
สี่ห้าปีที่แล้ว
ครับครับ
เออจากนั้นก็มาออกลูกแน่ซื้อมาเติมแน่
ซื้อมาตืมแน่
เออ
ซื้อมาตืมอีกบรอบหลังนี่ก็สามตัว บาทนี้ซุ่มขายออกไปก็ได้ขึ้นขึ้นเบิดเลยละมีมีแต่กำไรเบิดละซุ่ม
เออ
เลี้ยงไปเรื่อยๆ
เลี้ยง
กำไร
งัวมานี่ได้สี่ห้าปีแล้วคิดว่าเขาท่าบ่
เข้าท่า
การเลี้ยงงัว
เข้าท่า
เขาท่า
ครับดีกว่าเฮ็ดหน้าแต่ราคาเขาบ่เป็นซุมื้อนี่
โอ้
<laughs> ดีกว่าเฮ็ดหน้าหักลำบากแน่ตอนเลี้ยงงัว
เออ เอ่อ
ฝนตกบ่ได้อยู่ ไป
ดีดีกว่าคือ บ่ได้เสี่ยงกับราคาข้าวตกเนาะ
ครับ ครับบ่ได้เสี่ยงก็ราคาเขาตกรอบปี ถ้าเขาอยากขายไส้เขาก็ขายเลยได้
อ่า
ขายงัวถึกนี่ล่ะนั่นแหละ งัวถึกสองคมนี่เขาก็เขาสมมติว่าขายย่อมๆนี่
ขายงัว
ครบหนึ่งสองตัวของเสียเขาก็สิได้อยู่ห้าหมื่นกว่าอยู่
อืม
ใส่แต่ละปีเนี่ยเอา
อย่าง
บาทนี้มันสี่ตัวบาทมันสิบ่ได้
เออ
หาสองแสน
เออคือขายคือขาย
ห้าหมื่นกว่าก็สิก็สิได้แสนอยู่ ก็รวมแล้ว
คือขายปีบางหันก็เป็นเงินบักสองแสนพุ่นละเนาะ
ครับแปะสองแสน
เออ
มันหลายตัวเนี่ยมันตัวใหญ่เนาะ
ก็คือเพิ่นว่าล่ะมันเข้าท่ากว่าเฮ็ดนาอยู่เพราะว่านาเพิ่นสี่สิบกว่าไร่เพิ่นก็ ฮอดบ่เฮ็ดจังหน่อย
ล้อมไว้เบิดครับสี่สิบไร่
<laughs> ล้อมไว้เลี้ยงงัว
เฮ็ดแต่ทงทงนี่ทงน้อยเนี่ยหน้ามันหลายทงเนี่ย
อืม
ผมก็เลย ล้อมไว้ถ้าเลี้ยงงัว ผมนี่มันดีแนวนึงเพราะมันบ่มียาฆ่าหญ้าเขา สกัดเขาบ่ให้ฉีดยาฆ่าหญ้านะ
อืมมันเป็นกฎระเบียบของหมู่บ้านเฮา
มัน ครับ กฎระเบียบของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะเขาเจ้า
อ่าบ่ให้ใช้ยาฆ่าหญ้า
บ่ใส่ยาฆ่าหญ้า
ก็คือ
มันก็เลย อยู่ได้
ปลอดยาฆ่าหญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์หญ้าอยู่อยู่ไสก็อ่า
ครับงัวกินน้ำกินหยังก็บ่บ่คิดนะ
ครับ
มัน
สบายใจ
ครับ
หาตัดหญ้าตัดยูนำกันแท้ก็
โอ้
สบายใจ
ปีนี้จนขี้คร้านบ่ตัดหญ้า <laughs> มันเมื่อย
เออ <laughs>
<laughs> เที่ยวนี้เศร้าแล้วปล่อยกินธรรมชาติเลย
บ่ว่าแล้ว ถ้างัวหลายปานนี้ถ้าตัดหญ้าให้กินนี่คือหนักแท้ๆล่ะ
นะ นักไปเสีย
เอออันนี้มีที่มีทางเจ้าของก็เลยสำบาย
ครับผมครับ
อบต สมัยสิมานี่สิเอาอีกบ่คิดว่า
โอ้ญาติบ่เอาอยู่หรอก
เป็นหยังเนาะ
พักเลี้ยงงัวเลย
บ่
<laughs> ครับผม
<laughs> มาเฮ็ดนำงัวนี่ ได้การกว่า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็เฒ่าแล้วเนาะมันก็อายุอายุก็หกสิบเก้าปีละ
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดพี่น้องสิบ่คิดฮอดบ่ผลงานก็มีอยู่
ว่า มีอยู่เปียรุ่นน้องรุ่นนุ่งเขามาบริ เด่นซะ
เออปัญหา ไทบ้านเพิ่นว่าโอ้ยลงอีกแน่สิว่าจั่งใดล่ะ
ก็ว่าเลี้ยงงัวนะ <laughs> ครับผม
<laughs> โอ้ยยากแล้วว่าติ
<laughs> สู้ไปซ้ำสู้ได้
ครับ
เพราะมันเคยสู้มักลำบากมาแต่ใดก็สู้ไปจังซี่ละ
อืม
เคยเฮ็ดเคยทำมา
ครับ
พ่อแม่ก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาแต่น้อยพุ่น
เออ
ก็สู้เจริญรอยต่ำมาเรื่อยๆพร้อมสีแดง
ปกติเฮาอั่นเลี้ยงอยู่นาพุ่นบ่
เลี้ยงอยู่หน้าครับเอามากินยาบ้านสักวันมื้อนี่
มื้อนี้เอามาไว้บ้าน
เอามากินยาบ้านชั่วคราว
แสดงว่ามีอยู่สองคอกบ่คอกนี่มีอยู่สองหม่องบ่
มื้อสองมื้อ ครับมีสองหม่องคอกบ้านนี่
คอกอยู่บ้านกับคอกอยู่นา
คอกอยู่บ้านกับคอกอยู่นา
ไกลบ่อยู่นานี่จักโลออกไปนี่
เอ่อประมาณกิโลนึงนี่ละบ่ถึง
โอ้บ่ไกลดอกส่ำนั้น
บ่ถึงโล
อ่ะอันนี้เป็นเล่เนาะนี่
นี่ซาโลเล่
ซาโลเล่
นี่มีลูกนี่
มีลูก
แม่ม่านเลยเนี่ย
ลูกได้จักเดือนแล้วนี่
ใกล้สิได้แล้วเด้อเขาเกี่ยวเขาดอนี่ก็ได้แล้วนี่
โอ้ ใกล้สิได้กินน่องแล้วนี่
ครับนี่ แม่ม่านบักไงเลย
ซาโลเล่ เออ
นี่
ฟองกุ้งๆพี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นเอาโลดพี่น้องเอ้ย
ท้องกุ้ง อ่าท้องกุ้งกุ้ง
ความสมบูรณ์
อ่า นี่ละท้องกุ้ง นี่ แม่นแม่น
งัวน้อยกำลังเป็นตาสะอ่อนพี่น้องเลย
นี่เรางัวน้อยงัวเมียนี่เราทุกนี้ละ
มีแต่
ได้ปีกายไปปีนั้นหกตัว
มีแต่จิ้มตัวนี้
ครับปีผ่านมาหกตัว นี่งัวเถิกสี่งัวเมียสอง
ปีที่ผ่านมานี่
ครับ
หัวเถิกสี่
งัวเถิกสี่นี่ละนี่ละเถิกน้อย
ตัวแม่สอง รุ่นน้อยๆนี่
แม่แม่สองนี่สีแดงแดงน้ำกันนี่
เออ
แม่นี่เป็นเป็นตัวแม่นี่มีสองตัว
เป็นผลงานพ่อพันธุ์ของเขาทั้งเบิดแล้วบ่นี่ที่อยู่ในนี่บ่
พอพอพันธุ์ทั้งหมดเลย
พ่อพันธุ์ของเขาเอง
ซื้อ ครับพอพันธุ์ของผมเองเลย ซื้อมา พอพันธุ์ซื้อขาย
ซื้อซื้อ มา หลายมันได้พ่อพันธุ์ที่เอามาคุ้มฝูงอยู่ก่อนที่สิขายไปซื้อมา
ตะกี้ซื้อสี่หมื่น
ซื้อสี่หมื่น
ครับมันตัวใหญ่เพราะก็สมปิ่นน้อยๆเนี่ย
อืมซื้อมาตอนมันยังเป็นวัยรุ่นอยู่เป็นบ่าวอยู่
วัยรุ่นเป็นเบาเพราะเพราะสมได้กันต่อไป
อ่า แล้วก็มาอยู่กับเฮา สมได้ลูกได้เต้าเนี่ยแล้วก็ขายออกไป
ครับ
ขายออกไปหลายมันได้ล่ะปล่อยมันไป
ขายออกหาหมื่น
อ่า
หาหมื่นสาม
อ่ามันสามเนาะขายออกไประวังยากย่านเพิ่นมา
ครับ
สมมาทับแม่เจ้าของ
มาทับเมียเพิ่นอ่า
ไอ้ ดำดำมุมๆนั่น
ดำดำมุ่นมุ่น
แม่เพิ่นแม่ตัวพุ่นบ่
แม่แม่ตัวดำดำน่ะนั่น
แม่เขา
เขาลูบๆเขาลูบๆอันละต้นตำรับซื้อซื้อก้อนมูเลยตอน
เละๆพุ่น อืม
อันละต้นตำรับ
ลูกที่ใดเพิ่นล่ะดำมุมๆนี่ยืนอยู่นี่
ไว้วันเจ็ดแปดคุณบ่
ตัวที่เจ็ดที่แปดล่ะ
วันพุ่นล่ะ
ป้าดแม่ยัง
แม่ยังนุ่มอยู่ดิเออกินยาดีง่วง
สอยังใสอยู่
กินยาอย่างเดียว
โอ้ วิธีการ
มันจะคุ้นเลย
เฮ็ดให้งัว
เออ
เชื่องงัวขุ่น
เออเมื่อคุณห้อง ไปได้เลย
ได้วิธีนี้เด้อพี่น้องเด้อ เครื่องดำ
อ่าเสียนี่ไล่ตีมันนี่แหละ ดูเลย นี่ลูกตัวที่สามค่าท้องนี่ที่ได้อยู่ ตกแรกนี่ก็ได้ เรียนเกี่ยวขดอน ตัวนั้นน่ะสิได้ก้อนมูสีดำๆมาซุ่มนี่ เนี่ย เจ้าตัวนี้กันนั่นเด้อนั่นนั่นมีลูกเลยนี่นั่นสมแล้วงัวแม่สาว
ลูกตัวแรกเพิ่นบ่
อ่าลูกลูกตัวแรกคนนี่แหละลูกตัวที่แรก นี่งัวงัวสองลูก นี่นี่ลูกตัวที่แรก นี่ลูกแล้วนี่สมแล้วเรียบร้อย อ่า
สม พ่อใดก็ไว้นี่
สมพ่อไอ้ตัวผมขายไปละห้าหมื่น้
โอ
สามละ
อ่า
นี่ละ
สมตัว
พี่ดีปะยัง มันนี่จอยอืม
เครื่องดำ
แบบนี้
เดี๋ยวคันท่านอบตเพิ่นอยากปล่อยอยาก แบ่งอยากปัน จังสิมาถามเพิ่นใหม่เด้อพี่น้องเด้องัวเพิ่นมีแต่โตงามๆปัญหาเพิ่นอยากปันพี่ปันน้องไปเลี้ยง เพราะว่างัวเพิ่น เป็นงัวคอกงัวบ้านงัวเลี้ยงเองดูแลง่ายเชื่องครับ เบิ่งวิธีการ ลูบไล่ ดูแลงัวของเพิ่นครับเรื่องปันหยัง ยืน มิดจริงๆว่ามันสาวซ้ำน้อย ถือกมือ
<laughs> เออเบิ่งทั้งหน้าทั้งดากได้หมด ตัวนี้ก็ได้ อ่า หน้าทั้งดากได้หมดรูปได้เลย บ่เป็นหยัง
สิออกโดนปานใดก็ตัวนี้
เขาเลี้ยวคือกันช่วงไล่ๆกันกับตัว
เขา
มุมๆมาละ
หน้าป่าแล้วประมาณเดือนพฤศจิพุ่นละว่าติพฤศจิกา
ตัวนี้นมงามแน่จักหน่อยนมหลายจริง นมเพิ่น
อืม
นมเพิ่นหลายจริงเนี่ย บ่คือหมูนี่นม
นม
อืม
หลายติงแหน่จักหน่อยแต่ว่า
อ่านมเบิ่งนมย่านๆพูด นมหลายจริง หลายจริงจริงน้ำมันพูด แต่ว่ากินได้สักหัวสี่หัว กินได้สี่หัว
แต่ว่าก็ แต่ว่าก็กินได้อยู่เนาะ
ครับกินได้สี่หัวลูกพี่บะนังนั่นนั่นบักกะต้นนั่น
ลูกกินได้อยู่เออ เออ
อันตันตันนั่นลูก ซาโลเล่นั่นนั่นลูกเพิ่น
อ่า คนละ
ครับครับซาโลเล่น้อย
ยืนอยู่หั่น อ่า
นั่นละ ลูกเพิ่น นี่ดีปะนัง ตัวหัวใหญ่เลยคือพาเขามาเนาะบ้านเนาะ
ดูมันจะ เบิ่งนี่ท่านอบตเอ้ย
เออ หัวใหญ่เลยพาเขามาแล้วบ้านจะเขามาแล้ว
ไอ้เนี่ยแต่มันเป็นงัวน้อย
ครับผม
คันมันเป็นงัวใหญ่มันกินซะอันแหล้ว
โอ้ย หัวใหญ่เลยบ้านมาเอามาเนาะบ้าน
เจ้าของเพิ่นหูเมียเคียงบ่ล่ะว่างัวพามัน
ครับญาติบ่หูอยู่
เอ้าทำหน้าที่ของอบต
ครับครับ เดี๋ยวเนาะพ่อเอิ้นอยู่กัน
ครับครับ
เดี๋ยวมาหัวถึกน้อยตรงนี้กัน เออรู้จักแล้วคน ที่หัวไฟ
บ่คิดอยากได้บัก ใหญ่ๆงามๆคือ ของเอ่อ เขาเจ้ามา เพิ่มในคอกในหยังอีกบ่
คืออยู่หัก
พออบต
ผมย่านเลี้ยงเลี้ยงบ่ได้นะจึงจะหางัวขึ้นบ้านเรา อาศัยมันกินยาดีเนี่ยบ่อยบ่อย
เออ
บ่อยมันนั่นนะ คันเฮา เอาพ่อพันธุ์ดีๆเนี่ยมันผัด มันผัดสี เฮาจะหาให้มันกินบ่เพียงพอมันสิจ่อยนะ
คือ เฮาเลี้ยงงัวแบบนี้มันกินอาหารดีแล้วมันมันสิอ้วนวันเถาะแต่ว่าถ้าเฮาเอา
ครับมันไปธรรมชาติเลยนี่
เออถ้าเฮาเอา
เฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติกินยาอย่างเดียว
ถ้าเอางัวใหญ่งัวงามมานี่ถ้าอาหารบ่ถึงมันสิจ่อยวันเถาะ
อ๋อ เอออาหารบ่ถึง้
โอ เป็นจังซั่นเนาะ
เออการ เฮาก็ต้องมีหัวอาหารเสริมพร้อม
เออ
พวกงัวใหญ่
มีหัวอาหาร
อันนี้ผมเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่
เออ
กินยาอย่างเดียวนี่
หญ้ายูก็อาจจะได้ตัดให้เนาะซุมนั่นอาจจะได้
เฮ้ยได้ตัดแล้ว
สิได้ปลูกได้หยังต่างหาก
ได้ผูกไว้แล้ว
จะได้ยากนำ
ยากมันเฮ็ดยากงัวจังซั่น
เออ เออแม่นอยู่ดอก
คันจังซี่มันเฮ็ดง่ายนี่
เออเอาเป็นแนวคิดท่านพ่ออบตเพิ่นเด้อครับพี่น้องผู้ใด
ครับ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 
ผู้ใดที่
เอาผู้ใดคิดอยากเลี้ยงงัวเอาตาม
สิ สิเลี้ยงงัว
เอาเลย
บ้านๆหรือว่าสิเลี้ยงงัวงามก็ฟังแนวคิดพ่ออบตเพิ่น
ครับ
ไว้ในเด้อครับเด้อ
ครับครับครับ
อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอบพระคุณท่านคุณพ่ออบตเด้อครับเด้อที่ให้ความรู้
ครับครับ
ให้เวลา
ครับ
อ่าสวัสดีครับ
เลี้ยงงัวแบบพื้นบ้านครับ
ครับผม
อ่า อ่า ไป
เดี๋ยว
เลี้ยงแบบพื้นบ้านเฮา
สมัยหน้าพี่น้องเพิ่นคิดฮอดเพิ่นก็สิมาหาเพิ่นคือเก่าล่ะพี่น้อง เพิ่นสิอดใจได้บ่ผู้นี้
ครับผม <laughs>
<laughs> ได้ข่าวซอแซว่าเขาสิเลือกตั้งล่ะพี่น้องเอ้ย
ครับคือแล้วคือแล้ว อีกบ่โดนดอก เลือกตั้งละ
เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้นะครับ
อ๋องัว นี่ละ
เด้อ
งัวก็ได้เดี๋ยวสิบ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เหลือสิบแปดตัว